สวัสดีค่ะ
คืนตังค์ป้าก่อน
เช้านี้นะคะ เราก็เตรียมตัวนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปดรีมเวิลด์นะคะ สถานีต่อไปของเรานะดรีมเวิลด์นะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะทุกคน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
วิว พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวรอเก็บกุญแจนะคะ ไปคืนกุญแจนะคะ เอาค่ามาจำคืน ให้หนูไปแลกให้เหรอ
หนูเอาไปคืนไงเดี๋ยวเติมช่วยอาม่ายกของ
อีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรารอ
เหลือพี่แอนนะตอนนี้เราก็ยังเหลือพี่แอนนะครับเหลือพี่แอน
9ทั้งหมด10ห้องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาค่ามาจำคืนนะคะ พี่แอนอยู่ห้องไหนยังไม่ลงมาหรอคะ
เดี๋ยวนะ
พี่แอนอยู่ห้องไหน
พี่แอนอยู่ไหนไม่รู้ ใครมีเบอร์พี่แอนบ้างโน้ไอ้ชิ
รอพี่แอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เพราะว่า
ห้องนี้
ไม่ใช่พี่แอนแฟมิลี่อ่ะ
ฮะ
ที่มีพี่เฟิร์นพี่ฟางด้วยอ่ะ
ก็อยู่ห้อง
เพราะว่าเราจะอยู่โซนนี้กันแต่
ไม่ ตอนนั้นน่ะเอาเมื่อวาน
ไหนทำไม ไม่เห็นรถลุงพันธุ์ล่ะ ไม่เห็นรถลุง ไม่ได้อยู่โซนนี้ ชพัฒจะไปเที่ยวแล้วเล่นสวนเล่นเครื่องเล่นอะไรบ้าง บอกพี่หน่อย
500
จะเล่นเครื่องเล่นอะไร
หนูไม่เล่นทุกอันนะ
โอ้โห มีครีมกันแดดด้วย ใช่ไหม โอ้โห โอ้ยผู้สาว สาวทาครีมกันแดด เอ็นน่าทาหน้าได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปต่อนะคะ สถานีต่อไปของเราก็คือดรีมเวิลด์นะคะ ตื่นแต่เช้านะคะวันนี้
ยีนวอไปเล่นของเล่นพี่มนไปเล่นด้วยไหมของเล่นน่ะ
7 โมง อะไรนะ ไปสิ พี่น้ำมนต์ยิ่งอยากเล่นน่ะ เชิญล่ะ กล้าเล่นเปล่า กล้าไหม
แต่เอา500พอ
อะไร500
500แปลว่าคนละรอบถ้า600เล่นหมดเหมา
อ๋อทำไมไม่เหมาอ่ะ
ไม่เอา
เพิ่มแค่100เดียวเอง เดี๋ยวพี่ให้พี่เล่นด้วยไหม ให้น้องนับตังเล่นด้วยไหม ช็อกแน่นอนถ้าน้องนับตังเล่น เดี๋ยวไปเล่นหิมะสไลด์กันไหม บ้านหิมะสไลด์หิมะอยู่ที่ดรีมเวิลด์ไปป่ะ
อุ้ยอยากกิน
ไปไหม หนาวนะ-6 องศาเลยนะ เย็นมากเลยนะ น้องเชอเคยเข้าไปเปล่า
ไม่เคย
แล้วก็ไป เด็กๆอาจจะไปเล่นบ้านยักษ์
อุ้ย อยากเล่นบ้านยักษ์
มีของใหญ่ๆเต็มเลย ของอะไรก็ใหญ่ไปทั้งหมดเลยอ่ะ
อุ้ยอยากเล่นบ้านยักษ์
แล้วบ้านผีสิงกล้าเข้าป่ะ นี่ก่อนเดี๋ยวพี่พาเข้าบ้านผีสิงไปไหม กลัว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ดรีมเวิลด์เนาะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นบ้านผีสิงเนาะไปเข้าบ้านผีสิงเนาะ ไปเปล่า ไป ไปสิ
เดี๋ยวขวัญทวา
ฮะ
เดี๋ยวขวัญทวา
ขวัญผวากลัวเหรอกลัวผีเหรอ งั้นไปเล่นเครื่องเล่นปกติเนาะไปเล่นบ้านหิมะดีกว่าเนาะเราก็จะเข้าบ้านยักษ์กันเนาะ โอเค
ไปแต่ว่ามันหนาวมากเลยนะ
ก็เขาก็มีเสื้อโค้ทให้ไง
เหรอ
เสื้อคลุมใหญ่ๆใช่แล้วก็รองเท้า ถึงขาเลย รองเท้า
อ๋อแบบนี้ก็ขึ้นได้สิ
อ่ะเดี๋ยวพี่เอารูปภาพให้ดู
โอ้ยหนูใส่สองชั้นได้ไหมหนูมีเสื้อกันหนาวอีกอันนึง
ได้
ใส่ทับสองอะไรนะ
ใช่เพราะว่ามันจะหนาวมากนะอยู่ในบ้านหิมะลบ
เย่
ติดลบเลยนะ-6 ถึง 7 องศาเลย
ปากหนูจะสั่น
สั่นสิขนาดใส่เสื้อโค้ทอะยังเย็นเลย
อาศัย100ชั้นเลยไหมเนี่ย
100ชั้นไม่ได้ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารอเก็บกุญแจนะคะกับพี่แอนแฟมิลี่นะคะแล้วเราก็จะเดินทางไปดรีมเวิลด์กันนะ
เฮ้ยของหนูเชียร์พัทอาร์เธอร์แฟมิลี่นี่
อ่ะเหรอชื่อช่องอะไรนะ
ช่องเชอร์พัทอาร์เธอร์แฟมิลี่
โอ้ใครถ่ายคลิป ใครเป็นคนถ่ายอ่ะ
แม่ แม่
ไม่ใช่น้องเชอเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะช่องน้องเชอก็ต้องให้น้องเชอถ่ายสิ
อันนั้นนะของแม่แต่แม่ยกให้หนูแม่เลยเป็นคนถ่าย
เหรอแล้วหนูก็ต้องหัดถ่ายด้วยนะ
แม่เอามาให้หนูแล้วถ่ายเพราะว่าแม่ไม่เอาแล้วแม่เอามาให้หนูช่องของหนู
อ๋อ อ่ะลองสิ อ่ะลองสิลองสวัสดีก่อน เปิดคลิปเปิดช่องหน่อย
เหมือนช่องหนู
ลองช่องหนูอะ ไปขึ้นรถกัน
แต่อันนี้ FCP ใช่เหรอ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะคะที่ดรีมเวิลด์เลยนะคะ นี่นับตังมารออยู่ที่รถรอแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสวนสนุกกันนะคะ ตั้งจะเล่นไหม เล่นเครื่องเล่นอะไร
ไม่เขาเรียนอะไรก็ได้
เดี๋ยวแม่จะพาไปเข้าบ้านหิมะไปไหม
อะค่ะ
เพราะว่าเล่นเครื่องเล่นเสียวๆไม่ได้หรอกเด็ก ให้พี่ๆเขาเล่นเนาะเดี๋ยวเราก็เล่นเบาๆเนาะแบบเบาๆดีใจไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห หน้าคนตื่นเต้นนะคะ ตื่นนอนแล้วบ่นี่ เอาดีๆทำหน้าตาดีๆหน่อยเร็ว ยิ้มยิ้มเลย ยิ้มดีๆ ทำดีๆ <laughs> คนดื้อยิ้มดีๆ ยิ้มดีๆ เมื่อคืนนอนเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนับตัง เล่าสิ เมื่อคืนเป็นไร
เมื่อคืนตกเตียง
ตกเตียง
เพิง
<laughs>
นอนอยู่ในตกเตียง
นอนหิม
ผู้ให้มันนอนหิน
เพราะมันอะไรเธอนอนหิม
ว้า
เนาะนับตัง
เออไปนอนหินมันก็ละตกแล้ว
พ่อ บอกพ่อเลยนะ ตอนเย็นหนูจะนอนกลางเนาะ พ่อไม่ไหวเลยเนาะ ทำให้หนูตกเตียงเลย เจ็บไหม เจ็บตรงไหนไหม โอ้ยเจ็บตรงไหน
เขียนตามไปเขียนสูง
เจ็บสะโพก เตียงก็สูง
เสียงสูง
หายหรือยัง หายแล้วเก่งมากเลย จะพาไปเล่นสวนสนุกต่อไหวไหม
ไหน
ไหว สู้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 2 นิ้วโอเค เก่งมากเลย
แอนนำหน้าคนไปเลย
คุณลุงก็เดินหน้าไปก่อนแล้วนะ โอ้ยนับตังค์ยาคือกองละเฮลสองอันนะ เห็นแต่เฮลหุบฟันหน่อย <laughs> คนทะเล อะไร
แม่
แค่แมง
แม่พี่อะตอมเล่าเรื่องให้หนูว่า ถ้าฟันหนูหลุดแล้วอ่ะพี่อะตอมจะเอาเชือกมามัดกับจักรยานพี่อะตอมก็ปั่นฟันหนูก็จะหลุดเบี้ยว
ว่า หรอ ให้พี่อะตอมเอาเชือกมามัดฟันหนู
เออ
แล้วก็ ลากใส่จักรยาน
ใช่
พี่อะตอมจะปั่นจักรยานไป
ใช่
ให้ฟันหนูหลุดไปเลย
ใช่
โอ้โห มันจะหลุดไหมอ่ะ ไม่ใช่คนจะลากไปด้วยหรอ
ไม่
ยาเจ็บเลยเรียน
เห็นไหมฟันพี่อะตอมอ่ะ
ตัว
หลุดตรงไหน
ตึง
ฟันหรอ
เออฟันหลอเลย
ดื้อพี่อะตอมตกมาหินอ่อนช่วงพี่อะตอมเด็กๆนับตังอยากได้เหมือนพี่อะตอมไหม
ไม่
เพราะฉะนั้นอย่าดื้อ
ค่ะ
เมื่อคืนตกเตียงไปแล้ว1 เม็ด ไม่เจ็บเนาะคนเก่ง สบายมากจิ๊บจิ๊บนะคะ ลองแอะเดียว โอเคปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว ฝากกดไลค์กดแชร์กัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แนนกกอกด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
ตุ๊
จุ๊บ